สวัสดีครับช่อง suanoi monggonnoi ผมพาทุกท่านมาดูตะวันขึ้นครับตอนเช้าเช้าบรรยากาศเช้าเช้า ฟังเสียงนก ที่บ้านต่างจังหวัด บรรยากาศดีครับ ตะวันกำลังขึ้น อากาศเย็นสบายครับมีหมอกเล็กน้อยๆ ดวงจันทร์ครับดวงจันทร์ข้างบนยังไม่ ตกเลยครับข้างบนดวงจันทร์ มีนกบิน เสียงรถมอเตอร์ไซค์บิด ดัง บรรยากาศต้นมะพร้าว หน้าบ้าน สวยครับดวงอาทิตย์ กำลังขึ้นจากขอบฟ้า ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมคลิปช่อง suanoi monggonnoi อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ด้วยนะครับ สวัสดีครับ